สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการชื่อช่องว่า Spm_Tv วันนี้ผมจะมาเที่ยวที่โรบินสันกัน แนะนำชื่อนะ ผมชื่อโอ วันนี้
ชื่อจัง
เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกันแถวๆนี้ ไป ตอนนี้กำลังเล่นบาสนะ รัวๆเลย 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 เออ ไม่ลง เหลือลูกสุดท้ายไป โยนสุดท้าย นี่ โอ้ย ลง ลง โอ้ย โอ้ย ลง โอ้ย
เอา
ไปสวยๆ อ่ะ <laughs> พอ เดี๋ยว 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 โอ้โห
ไม่เป็นไร กูเอาอีก
แนวนอนนะ แนวนอนนะ แพ้ควาย
เออ โอ้โห เหี้ย ว้าว ว้าว ว้าว
เฮ้ย ดูดิ ดูข้างๆ ดิ ดูข้างๆ ดิ โอ้ เย็ดแม่ กูตาย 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 ไอ้สัส
ตอนนี้เราจะมากินไอติมกันใช่ไหมทุกคน
ครับผม
อันนี้เราเล่นกันเหนื่อยๆ เดี๋ยวอีกไม่นานก็กลับแล้ว เดี๋ยวเราไปเครื่องนวดด้วย เดี๋ยวขอซื้อไอติมก่อน คนเยอะ
ไปครับ ตัดคลิปไปเลย
ไป เอานะ ตอนนี้เราเปลี่ยนร้าน ร้านเมื่อกี้ร้านไอติมมันคนเยอะเนาะ มากินร้านชาเดี๋ยว
คนเยอะมากเลยร้านที่แล้ว เรามาร้านนี้เนี่ย
มาโชว์ดิ โชว์ดิ โชว์ โชว์ เดี๋ยวเราไปนวด นวดเสร็จใช่ไหม แล้วก็กลับบ้าน
แยกย้ายครับ
ไป แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ปวดหัวที่ตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพักนะพอไปจะนวดตรงนี้เสร็จใช่ไหมมันจะไปนวดตรงนี้ เออมันกำลังนวดหัว เฮ้ยปัญญา มันตามจริงอ่ะคาดมันจากตัวสูงกว่าเนี้ยมันตามจริงมันจะนวดคอแต่มันจะ มันอันนี้ไปหมดแล้วเออ ได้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  ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
สบายนิดนึง
ได้ได้ได้
ไม่ดีทุกคน
เป็นไงบ้าง นวดขาเป็นไงบ้าง
รัดแน่นเลย
อะไรนะ
มันรัดแน่นเลย
อ่า จ่ายตังค์ก่อน เจาะยางเลย เจาะยางมาเลย เจาะยางมาเลย
แล้วมึงเป็นที่อะไรสัตว์มึงเป็นที่อะไรมึงจะเอากูไหมไอ้สัตว์มึงจะเอาไหมแล้วเป็นคู่อะไรสัตว์แล้ว
ยังจบคลิปเพียงแค่นี้ วันไหนเรามาต่อคลิปกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วย บายบาย ฮันแน่เรียกว่าจบแล้วสินะ แล้วทุกคนรู้ไหมทำไมถึงในรูปกั้นขำไอ้สองคนนั้นอ่ะ ก็เพราะว่าผมไม่เปิดคลิปในห้องน้ำไงล่ะ ไม่มีอะไรละ ผมไปละ บาย